สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่อง SAENGDUEN Channel ก็จะพาทุกท่านมาปลูกดอกแพรเซี่ยงไฮ้ในเหยือกน้ำนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วให้ดูสวยเก๋บริเวณสวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหยือกน้ำนะคะที่ไม่ใช้แล้ว แล้วก็ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เมื่อเรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็มาปลูกพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ต้องเอาดินนะคะ เทลงในเหยือกให้เกือบเต็มเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้กิ่งดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ มาปักชำกิ่งนะคะ ซึ่งการขยายพันธุ์ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ สามารถใช้เมล็ดหรือว่าการปักชำกิ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้จะใช้วิธีการปักชำกิ่งนะคะ ทีนี้ก็ปักชำกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็นำไปวางไว้บริเวณสวนหย่อมหน้าบ้านของเราได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโขดหินนะคะที่ SAENGDUEN จะวางเหยือกน้ำที่ปลูกดอกแพรเซี่ยงไฮ้ไว้นะคะสำหรับดอกแพรเซี่ยงไฮ้นี้นะคะ ก็จะเป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะคะ ก็จะเป็นพืชล้มลุกนะคะ ในวงผักเบี้ยนะคะ จะมีใบเล็กแหลมกลมนะคะ กลีบดอกซ้อนคล้ายกับดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดมาในประเทศอาร์เจนตินาตอนใต้ของบราซิล แล้วก็อุรุกวัยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง SAENGDUEN Channel นะคะ ในการปลูกดอกแพรเซี่ยงไฮ้นี้นะคะ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็จะชอบดินร่วนปนทรายระบายน้ำได้ดีนะคะ การรดน้ำนะคะ ก็จะรดน้ำในช่วงเย็นนะคะ เมื่อท่านชมคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง SAENGDUEN Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ